ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับผมสำหรับแอปนี้ที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็มีหลายๆคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่าทำไมผมไม่มีปุ่มการถอนเงินเหมือนกับของแอดในคลิปเลยนะครับผมก็ได้สอบถามไปว่าการใช้งานเนี่ยใช้ผ่านมือถือระบบอะไรรุ่นอะไรนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Android และก็ iPhone หรือว่า iOS นะครับซึ่งเขาได้ใช้ในส่วนของระบบ iPhone นะครับก็คือ iOS นะครับระบบของ Android แล้วก็ iOS เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ตามคลิปที่ผมได้ลงรีวิวไปเนาะเป็นในส่วนของ Android นะครับที่ผมใช้เนาะมันจะมีปุ่มการถอนเงินนะครับเหมือนกับในคลิปเลยแต่คนที่ใช้ iPhone สำหรับแอปนี้ปุ่มการถอนเงินนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันนะครับว่าจะถอนอย่างไรในส่วนของมือถือ iOS นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะครับส่วนคนที่เจอปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามติดต่อผมเนี่ยลิงก์ติดต่อผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอทุกคลิปเลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไปให้ด้านล่างเหมือนกันนะครับเข้าไปดูกันได้เนาะอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับผมในส่วนของระบบ iPhone หรือว่า iOS นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนในส่วนของ Android นะครับ Android เนี่ยมันจะมีปุ่มคำว่า Cash Out ด้านบนนะครับเป็นในส่วนของการสมัครนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับในส่วนของ Android เนาะถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันก็จะให้เราสมัครเลยแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับตรงหน้านี้นะครับผมมันก็จะมีแค่คะแนนแล้วก็จำนวนการเล่นต่อหนึ่งวันแล้วก็ปุ่ม Play นะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับมันจะมีในส่วนของรูปฟันเฟืองอยู่นะครับผมให้เราทำการกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสังเกตด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่าในส่วนของ Help Center นะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่องทางการติดต่อเวอร์ชันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของคะแนนที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Account นะครับผมวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดที่ Help Center นะครับผมก็คือที่เป็นวงกลมสีเหลืองเนาะเป็นรูปข้อความนะครับที่มีรูปอ่าลูกศรชี้ขึ้นด้านบนขวามือนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Blink นะครับของค่ายนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะครับสังเกตด้านขวามือเนี่ยมันจะมีสามขีดอยู่ใช่ไหมครับให้เรากดเข้าไปถ้าของใครนะครับที่ยังไม่ได้ล็อกอินหรือว่าเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้เรากดไปที่คำว่า Home ก่อนนะครับ Home เนี่ยก็คือกลับไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะให้เรากดไปที่สามขีดนะครับแล้วก็กดทำการอ่าล็อกอินนะครับหรือว่าเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนแต่ถ้าใครเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับสังเกตด้านบนขวานะครับผมมันจะมีคำว่า cash out นะครับผมก็คือการถอนเงินเนาะให้เราทำการล็อกอินบัญชีเดิมที่เราใช้สมัครในส่วนของแอปนี้นะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพอมันมีปุ่มคำว่า cash out ขึ้นมาเราก็กด cash out นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปนี้เลยนะครับการถอนเงินเนี่ยมีสองสกุลเงินให้เราเลือกถอนนะครับหนึ่งเป็น Bitcoin บี ที ซี สองเป็น Ethereum หรือว่า อี ที เอช นะครับเราก็สามารถเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะถอนเหรียญอะไรนะครับในส่วนของการรับเงินนะครับหรือว่ากระเป๋าในการรับเงินของแอปนี้นะครับจะต้องเป็นกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะใครยังไม่มีกระเป๋า Coinbase เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้ในส่วนของ Coinbase ในการรับเหรียญนะครับผมเลือกเป็น บี ที ซี นะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับสำหรับคนที่เลือกใช้ในส่วนของบัญชี Facebook ในการสมัครนะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับวิธีการนะครับก็ให้เราเลือกอันแรกนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนาะอันแรกเลยเรามีแล้วนะครับในส่วนของ Coinbase แต่ถ้าเรายังไม่มีเราเลือกอันที่สองเพื่อที่จะทำการสมัครของ Coinbase ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีในส่วนของคะแนนอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับจะได้รับ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ซาโตชินะครับผมตรงนี้ไม่มีระบบของการชวนเพื่อนนะการทำเงินของแอปนี้นะครับผมก็คือเราจะต้องทำด้วยตัวเราเองแล้วก็เล่นเองนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าระบบของการเชิญเพื่อนไม่มีนั่นเองนะครับหนึ่งสัปดาห์จะถอนได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราถอนเงินไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเวลาด้านบนนะครับเพื่อที่จะให้รอดูว่าอีกกี่วันถึงเราจะทำการถอนได้ถามว่าแอปนี้ใช้เวลานานไหมในการตรวจสอบยอดเงินที่ทำการถอนไปบอกเลยว่าไม่นานนะครับถอนไปก็รอไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเงินเข้าที่บัญชี Coinbase แน่นอนนะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกนะกดเข้าไปอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกรอกอีเมลของบัญชี Coinbase นะครับถ้าใครนะครับใช้ในส่วนของบัญชี Facebook ในการสมัครนะครับตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีเมลของบัญชี Facebook ของเรานะครับถ้าอีเมลบัญชี Facebook ของเราไม่ใช่อีเมลของกระเป๋า Coinbase ให้เราทำการลบออกแล้วก็กรอกอีเมลของ Coinbase ลงไปนะครับแล้วก็ทำการกด Cash Out ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูนะอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการทดลองถอนดูแล้วนะครับถ้าเราใช้เป็นในส่วนของบัญชี Facebook นะครับผมไม่ได้นะครับผมมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับเพราะว่าผมได้ลองกรอกเอ่ออีเมลของบัญชี Coinbase ลงไปใหม่เนี่ยมันไม่มันไม่ถอนให้นะมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็คือให้เราใส่อีเมลตามที่เราสมัครในส่วนของการสมัครเนี่ยผมแนะนำให้เลือกใช้เป็นในส่วนของบัญชีของอีเมลโดยการเชื่อมต่อโดยเป็นอีเมลของ Coinbase ทันทีนะครับตั้งแต่คลิปแรกแล้วที่ผมแนะนำไปเนาะถ้าใครสมัครจากคลิปนี้เนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ช่องทางไหนในการสมัครนะครับเพราะว่าช่องทาง Facebook ผมลองดูแล้วนะมันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครใช้บัญชี Facebook แล้วถอนเงินได้เนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะว่าต้องแก้ไขแบบไหนอย่างไรผมจะได้มาลงคลิปแจ้งให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับผมยังไงก็ลองถอนดูเนาะวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้ถอนเงินประมาณนี้เลยนะครับไม่ยากนะก็อาจจะยากสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าต้องถอนตรงไหนแบบไหนอย่างไรสำหรับ iPhone หรือว่า iOS นั่นเองสำหรับค่าย Blink ก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และก็เข้าใจในเรื่องของการถอนเงินมากขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ